อืม เนาะ เพชรเยอะหน่อย พอดีอยากได้ตัวละครห้าห้าดาวสักตัวหนึ่งที่ตั้งค่าไว้ ไม่ค่อยสวัสดีนะผมเนี่ย เนาะ สวัสดี ชาโลกที่ติด R ไม่ใช่ R S A O ออนไลน์ นะ ก็จะมีตัวหกดาวด้วยนะ ตัวห้าดาวที่บางตัวก็ต้องการ แต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ถ้าได้ถ้าจริงจะออกนะ ยังเป็นตัวโอดินยิ่งโอเค สี่ดาว แด่ โอ้ย โต โซโล่ เอกิว สเตเวนเทคเอกเอกิว โอ้ย my god ข้ามดีกว่า ห้าดาวที่ต้องการนะ ยูกิเหรอ ก็ดีอยู่ ห้าดาวหรือหกดาว ขอเป็นหกดาวได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เฮ้ยเซ็ง ซิลิก้า สาย ดาบหรือเปล่า อ๋อ ดีดีดี ดีดีได้ตัวหน้าตู้ แต่กูต้องการโต๊ะมากกว่า ไม่เป็นไร เอ้า อะไรวะ อ๋อ ตู้ฟรีเหรอ โอเค กดแม่งเลย โอเค เกลือ โอเค ก็ ขอบใจหลายๆที่ทุกคนมาดูความเกลือที่ทุกคนชอบดูนะ โอเค ก็นะ ส่วนแรง ส่วนแรงที่ค่อยให้ดูอีกทีแล้วกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่า ดูสภาพแล้วขี้เกียจเล่นมาก แล้วก็การเยอะมากนะ โอเค งั้นก็ ซีโอเกนะครับกูดบายแล้วเจอกันใหม่ชาติหน้าเหมือนเดิม หรือเปล่า ไม่แน่ใจ